สวัสดีค่ะ โรงเรียนลับแลพิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน เข้าสู่รั้วล้อมเขียวขาว สถานศึกษาที่ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติ อย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนลับแลพิทยาคม ตั้งอยู่ที่ 199 หมู่ 13 บ้านปากทาง ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อตั้งปีพุทธศักราช 2500 มีพื้นที่รวม 57 ไร่ 2 งาน 644 ตารางวา จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 179 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน ผู้บริหารจำนวน 2 คน บริหารงานโดยนายรอบสุขคำล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนลับแลพิทยาคม และนางสาวสุภราพรคำลักษณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนลับแลพิทยาคม จัดโครงสร้างบริหารงานแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มบริหารงานประกอบไปด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป โดยวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการศึกษาตามสมรรถนะของผู้เรียนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นวิถี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 สืบสาน รักษา ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ปรัชญาของโรงเรียนลับแลพิทยาคม โรงเรียนเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นสามัคคี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัย สะอาด จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม มารยาทดี วจีเพาะ และค่านิยมของนักเรียน สามัคคี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้
ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning รวมถึงมีการจัดทำโครงการที่ส่งเสริมสมรรถนะ 5 ด้านของผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมค่ายวิชาการวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายหุ่นยนต์ และค่าย English Camp โดยพบว่ามีสมรรถนะของผู้เรียนทุกด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีความต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ โครงการสืบสานวัฒนธรรมเมืองลับแล เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยยุคลบาท สู่ศตวรรษที่ 21 โครงการอบรมให้ความรู้รณรงค์ต้านภัยเหล้าบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และสารเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมการเรียนรู้ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ โครงการโรงเรียนคุณธรรม ตามแผนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น ประเพณีก๊างปูยา การเวียนเทียน การถวายเทียนเข้าพรรษา เป็นต้น ซึ่งจากการดำเนินการพบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร รวมถึงโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถกำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และต่อยอดในอนาคต อาทิเช่น ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 และ 71 นักเรียนโรงเรียนลับแลพิทยาคมได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา
มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา
โรงเรียนมีการประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยตัวแทนภาคี 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ผู้บริหารคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหา จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาสเพื่อทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาร่วมกัน นำไปสู่การจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหารงานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งนำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอกมาใช้ในการเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ มีการสร้างกระบวนการบริหารสถานศึกษาด้วย LP Smart Model เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน เพื่อผลพันธ์ 4 ด้าน ได้แก่ Smart Student Smart Teacher Smart Director Smart School ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน สร้างความร่วมมือระหว่างคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงาน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูสู่ครูมืออาชีพ โดยมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ การแนะแนวให้คำปรึกษา รวมถึงการจัดการความเสี่ยง และด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา มีการติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนการสอน และนิเทศผลกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยทำการนิเทศภาคเรียนละ 1 ครั้ง ปีการศึกษาละ 2 ครั้ง และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำทะเบียนสื่อ รวมถึงมีการปรับปรุงและพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ และอุปกรณ์อย่างเหมาะสม กับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมถูกสุขลักษณะ มีมุมปฐมพยาบาล และอุปกรณ์สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการตรวจสุขภาพประจำปี และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่น โครงการการแข่งขันกีฬาภายในและภายนอกโรงเรียน รวมถึงมีแนวทางและมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
โรงเรียนลับแลพิทยาคมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรลับแลได้จัดกิจกรรมวิชาชีพพิเศษศิลปะการป้องกันตัว เพื่อให้คณะครูบุคลากรและนักเรียน มีความรู้และทักษะในการป้องกันตัวเอง สามารถเอาตัวรอดจากความไม่ปลอดภัยในสังคมได้ รวมถึงมีการอบรมให้ความรู้ แก่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนลับแลพิทยาคม เกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอด กรณีบุคคลคลุ้มคลั่ง วิกลจริต เข้ามาก่อเหตุการณ์ร้ายในบริเวณโรงเรียน โดยวิธีการป้องกันตัวเอง หนี ซ่อน สู้
ครับส่วนที่คนร้ายอยู่ตอนนี้อยู่ที่อาคารหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ย
โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านเพื่อจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดทำสารสนเทศ ในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน มีการคัดกรอง ประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอความช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง ให้คำปรึกษาแนะแนวตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทางการศึกษาภายนอก อาทิเช่น คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีวะอุตรดิตถ์ สถานีตำรวจภูธรลับแล ค่ายปพัน20 โรงพยาบาลลับแล และเทศบาลตำบลฝายหลวง ในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาการจัดการศึกษาที่เหมาะสม
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้
โรงเรียนลับแลพิทยาคมมีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนตามบริบทของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชนและท้องถิ่น มีการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย รวมถึงมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินการใช้หลักสูตร ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความมีส่วนร่วมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และความสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ครูมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ครู รวมถึงผู้ปกครองในการติดตาม การวัดและการประเมินผลทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล
จากทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนลับแลพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แม้สังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดความผันผวนมากเพียงใด แต่คณะครูบุคลากรผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาและสมาคมศิษย์เก่า ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของสถานศึกษายังไม่หยุดยั้ง ให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เติบโตตามธรรมชาติอย่างเต็มตามศักยภาพ ได้เรียนรู้และมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป